สุดปัง คำภีร์อลังการดีไซเนอร์ไทย จัดทำโครงการร่วมทำชุดมิสแกรนด์ประจำจังหวัด เพื่อต่อยอดทางการศึกษา โดยในค่ำคืนที่ผ่านมาได้รับเสียงปรบมือดังทั้งฮออล์โดยคำภีร์ได้ส่งชุดประจำจังหวัดที่ออกแบบและตัดเย็บให้กับมิสแกรนด์สงขลาและมิสแกรนด์กาญจนบุรี สวมใส่ในการประกวดในครั้งนี้ จนณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกปากชมกันเลยทีเดียว
เอ่อปีนี้คำภีร์อลังการเราส่งสองชุดนะครับ ชุดแรกก็คือชุดของสงขลาเป็นชุดเรือพระสงขลาเป็นชื่อชุดว่าเรือพระสยามครับ
ค่ะ
อ่าชุดเรือพระสงขลาเนี่ยครับตอนแรกเราได้ไอเดียมาจากแฮชแท็กที่ที่มีคำว่าเออสวยเหมือนเรือพระอ่าเราก็เลยเอาไอเดียเนี้ยครับมาทำชุด แล้วก็ส่วนชุดนี้นะครับ ผมก็ทำโครงการการกุศลขึ้นมา ก็คือผมทำร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
ค่ะ
เอาเด็กนักศึกษาการออกแบบของมหาลัยอะครับเออมาร่วมทำชุดในการเอ่อทำชุดครั้งนี้ แต่โครงการของผมคือผมจะพาผลงานของน้องๆ ไปสู่เวทีสากลครับ
หมายถึงว่าเด็ก ๆ เนี่ยออกแบบ แล้วก็ทางเราเป็นคนตัดเย็บ หรือว่ายังไงคะ?
ผมเป็นคนควบคุมการผลิตครับ แต่ว่าผลงานทั้งหมดผมจะให้เป็นฝีมือของน้อง
ค่ะ เห็นฝีมือของ อ่า นักศึกษาฝั่งสงขลานี่เป็นยังไงบ้างคะ?
ผมว่าโอเคเลยนะครับ คือในฐานะผมก็จบมาจากที่นั่นด้วยเหมือนกัน ผมก็เลยรู้ว่าที่นั่นเขาสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพของเด็กที่นั่นได้งานประมาณไหน เพราะว่าที่ผ่านมาด้วยมหาลัยต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เออก็จะถูก ก็อาจจะมีบทบาทน้อยครับในในเรื่องของการเข้าวงการในเรื่องของการออกแบบครับ
ค่ะ แล้วอย่างชุดฝั่งนี้อะคะ ได้ไอเดียหรือว่า
ส่วนชุดของส่วนชุดของกาญจนบุรีนะครับ ตอนแรกธีมธีมหลักๆ ก็เลยคือด้วยจังหวัดของกาญจนบุรี มันหาไอเดียที่จะมาสู้ในระดับประเทศยาก ผมก็เลยคิดธีมมวยไทยขึ้นมาก่อน พอได้ธีมมวยไทยเสร็จปุ๊บเราเอาเราเอาพื้นเพของชุดนักมวยผู้หญิงมาเป็นหลัก แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จเราไปค้นหาในจังหวัดว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการต่อสู้ ผมก็ไปได้ประวัติของเขาชนไก่มาครับ แล้วก็ลึกๆแล้วเขาชนไก่ประวัติดั้งเดิมของมันก็คือ เป็นการตีไก่ของตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรอ่าประมาณนั้นครับ แล้วก็ใช้การ present บนเวทีเพื่อที่จะให้ชนะใจคนดู หรือว่าดูมีการ entertain หน่อยให้แตกต่างจากสงขลาไป เพื่อจะให้เข้าชิงกันคนละสาขา ก็คือการการเอ่อโชว์ลีลาการตีไก่เหมือนคล้ายๆระบำไก่ชนนะครับประมาณนั้น
ปีนี้คาดหวังยังไงบ้างคะ เพราะว่าเห็นแต่ละจังหวัดแบบสู้กันสุดชีวิต
ผมก็ผมก็ผมก็สู้สุดชีวิตนะครับ ผมก็สู้หัวชนฝาเหมือนกัน ผมทุกผมทำทุกวิถีทางให้ผมได้ได้มงชุดแกรนด์เพราะว่าผมได้มงชุดมิสยูนิเวิร์สมิสซูเปอร์มิสอินเตอร์ควีนมาแล้ว ผมได้แกรนด์สแลมมาสามแล้ว ผมก็เลยคิดว่าอยากเก็บแกรนด์สแลมของแกรนด์อีกหนึ่งผมก็เลยสู้ทำทุกวิถีทางครับ เพื่อให้ได้เอ่อรางวัลชุดประจำชาติของมิสแกรนด์มา
ค่ะ อา ถามน้องสงขลาบ้าง
เดี๋ยวขอถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พี่ณวัฒน์ก็ได้มีการพูดถึงด้วย เพราะว่าพี่ณวัฒน์เขาเหมือนชื่นชมทางทีมงานสงขลาที่
อ้าว
เมื่อกี้เขาพูดออกสื่อเลยชุดสงขลาเลยเขาพูดออกสื่อ
ได้มีการเหมือนว่าให้นักศึกษา เลย
อ๋อจริงเหรอครับอ๋อ
เลยเมื่อกี้ใช่ค่ะ
คือตั้งใจก็เหมือนเหมือนที่บอกแหละครับว่าผมทำทุกอย่างมาเพื่อเข้าชิงรางวัล best ชุดประจำชาติของมิสแกรนด์ผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นที่ best best ในประเทศไทยได้ ถ้าชุดผมได้ส่งออกผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามีโอกาสที่จะไปไปคว้ารางวัลมิสแกรนด์อินเตอร์ความความฝันของผมตอนนี้คืออยากเก็บเกมอยากเก็บแกรนด์สแลมให้ครบให้ครบห้า
ค่ะ
ห้าแกรนด์สแลมของนางงามระดับโลกอืม
ตอนนี้เหลือแค่มิสแกรนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เหลือแค่มิสแกรนด์คือถ้าผมได้มิสแกรนด์ผมก็เรารู้สึกว่าเออเราก็ทำเป้าหมายใช่ครับเป้าหมายคือเป้าหมายของการออกแบบชุดประจำชาติเราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
มันคือที่สุดของชีวิตแล้วใช่ไหมคะ ค่ะอ่ะฝั่งน้องสงขลาเป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้สวมใส่ชุดที่บ่งบอกถึงประเพณีของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นชุดที่พี่คำภีร์แล้วก็นักศึกษาได้ร่วมกันทำขึ้นมาค่ะ คือทุกครั้งที่หนูใส่แล้วก็คือหนูอะได้เห็นกระบวนการการทำหนูรู้สึกแบบประทับใจกับพี่คำภีร์แล้วก็นักศึกษามากที่ทุ่มเททั้งเวลาทั้งแรงกายแรงใจที่จะตั้งใจทำชุดนี้แล้วในเมื่อหนูเนี่ยมีเวลาไม่ถึง สิบ นาทีบนเวที หนูก็พยายามสุดความสามารถของหนูที่จะ present มันให้ได้อย่างดีค่ะ
ค่ะอ่ะฝั่ง
แล้วเดี๋ยวแล้วไอ้ที่เดี๋ยวแล้วที่สำคัญออกพรรษานี้
ค่ะ
เอ่อมีงานประกวดเรือพระครับที่จังหวัดสงขลา
ใช
ค่ะ
่
ฝากทุกๆคนไปติดตามกันด้วยนะครับว่าเรือพระลำใหญ่ๆจริงๆของแต่ละวัดในจังหวัดสงขลาเมื่อมารวมตัวกันที่สระบัวที่แหลมสมิหลาจะอลังการแค่ไหนครับอันนี้คือย่อย่อส่วนมาแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าความยิ่งใหญ่ของการประกวดเรือพระของจังหวัดสงขลาเดือนตุลาเนี้ยครับรับรองว่าอลังการมาก
อ่ะฝั่งกาญจนบุรีเป็นไงคะได้สวมใส่ชุดนี้
ก็ดีใจแล้วก็แบบภูมิใจมากเลย แล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะที่อ่าได้สวมใส่ชุดของพี่คำภีร์ที่เอ่อแบบรังสรรค์มาได้สวยงามขนาดนี้ อย่างเหมือนที่สังสงขลาบอกหนูมีเวลาไม่ถึงแค่ไม่ถึง ห้า นาทีบนเวทีแต่หนูก็พยายาม present ออกมา entertain คนดูให้มากที่สุดค่ะ ก็ขอบคุณพี่คำภีร์มากๆค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อฝากยังไงผมไม่ฝากอะไรมากครับฝากขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ของชุดประจำชาติของสงขลาแล้วก็ของกาญจนบุรีด้วยไอ้ถามใจผมว่าผมอยากได้อะไรผมอยากได้ที่หนึ่งกับที่สอง <laughs> ในเมื่อมันมีห้า ห้ารางวัลที่หนึ่งกับที่สองขอเป็นของคำภีร์อลังการเลยนะครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม